คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก FC พี่น้องนะครับมาชมสูตรคำนวณนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษปกติและก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดประจำวันที่30นะครับ มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับงวดวันที่29ที่ผ่านมานะครับตัวเลขสูตรคำนวณนะครับแนวทางนะครับ หวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานก็เข้านะครับเม็ดเดียวให้เด่น9รูด9นะครับเมื่อวานก็เข้า3เด้งนะครับก็เข้ารอบปกติของนอยรัฐบาลนะครับเข้า791นะครับ แล้วก็เข้า19นะครับบนออก91นะครับล่างออก19นะครับในรอบ VIP นะครับผมออก49นะครับผมก็3เด้งนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเมื่อวานนะครับผมก็เข้าโต๊ดนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานแอดมินก็ให้เข้าโต๊ดนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแอดมินให้เข้านะครับผมให้6 5นะครับ9นะครับเลขที่ออกนะครับผม9 6 5 9 5 6นะครับสำหรับตัวเลขนะครับในรอยเฉพาะกิจนะครับ3ตัวเมื่อวานนะครับสำหรับ FC ที่เอาไปสายวิ่งสายลูดนะครับเอาไปยกเข้าโต๊ดนะครับผม นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับก็นี่นะครับเลขสูตรคำนวณนะครับในงวดวันที่29นะครับก็จะเป็นของวันที่30นะครับผม นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีหลักหน่วยนะครับในรอบ VIP นะครับแล้วก็หลักหน่วยในรอบปกติหลัก10นะครับในรอบปกตินะครับใช่ปกติแล้วก็ในรอบนะครับผม หลัก10นะครับในรอบพิเศษแล้วก็หลักหน่วยนะครับในรอบพิเศษนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับสูตรคำนวณเมื่อวานนะครับกับตัวเลขที่แอดมินนะครับคำนวณให้ไปนะครับผมมันเป็นสูตรจากทางช่องนะครับผม ครับผมก็ไปดูนะครับว่าตัวเลขสูตรคำนวณนะครับเข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่29มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมอาจจะมีเสียงฝนนะครับผมมาล็อกป๊อกแป๊กบ้างนะครับก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องด้วยนะครับก็มีฝนตกลงมานะครับผมพี่น้องนะครับก็ดูตัวเลขเอาก็ได้นะครับผมครับผมก็มาดูนะครับผม1นะครับผมในหลัก หน่วยนะครับผมมานะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ หลักศูนย์นะครับผมในรอบหน่วยเลข10นะครับผม หลัก10ในรอบพิเศษมานะครับผม แล้วก็นะครับผม หลักเลข2นะครับ เลข2หลักหน่วยรอบพิเศษมานะครับผม มานะครับผม แล้วก็ หลัก10นะครับในรอบปกติมานะครับผมแล้วก็หลักหน่วยในรอบ ปกตินะครับหลักหน่วยในรอบปกติก็มานะครับแล้วก็หลัก7นะครับ7ในรอบ VIP มานะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนี่นะครับ เลขที่ออกนะครับมาทุกตัวนะครับผม เลขที่ให้ไปวันนี้ก็มาทุกตัวนะครับก็มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเลขที่ให้ไปเลข1มานะครับ เลข5มานะครับ เลข2มานะครับเลขวิ่งนะครับแล้วก็เลข1ก็มานะครับ ครับผมแล้วก็เลข7ก็มานะครับผมนี่ครับ7ก็มา73นะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางวันที่9นะครับมาทุกตัวนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับแอดมินให้เน้นรูดเน้นวิ่งนะครับคือเน้นรูด9นะครับผมก็ได้เฮนะครับผมมาเลขวิ่งในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็มาในรอบปกติ19นะครับผมนี่นะครับแล้วก็มา91อีกนะครับ791นะครับในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับผม แล้วก็มาเข้าปิดท้ายนะครับผมยกสุดท้ายก็ให้เข้า94อีกนะครับสำหรับสายวิ่งรูด9เมื่อวานนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับเข้าโต๊ดนะครับผมนี่นะครับให้659นะครับผมเข้าโต๊ดในรอบนี้นะครับ596นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจนะครับที่จะเอาไปยกนะครับแอดมินก็เน้นย้ำนะครับผม สามารถเอาไปยกรอบได้นะครับผมในรอบ เฉพาะกิจนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับก็เข้านะครับผม สำหรับสายเจาะเราก็มาดูครับเจาะ เมื่อรอบเมื่อวานนะครับ15นะครับผมมาอยู่รอบนี้นะครับผม91มาอยู่รอบนี้นะครับผม สำหรับเจาะรอบก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะครับผมสำหรับเน้นรอบงวดนี้นะครับผม ก็ไม่ตรงรอบนะครับสำหรับให้รูดเข้านะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องนะครับที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางในงวดวันที่29นะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องนะครับที่สนใจอยากให้แอดมินทำคลิปไหนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนานะครับหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับหรือว่าฮานอยนะครับก็อยากได้สูตรไหนแบบไหนนะครับทางช่องก็จะจัดหาให้พี่น้องเลยนะครับผม ครับผมสำหรับงวดวันที่30นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปรับชมตัวเลขแนวทางพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันที่30สิ้นเดือนพอดีนะครับก็ขอ FC พี่น้องมีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ ในรอบนะครับผมก็จะเอาวันที่29นะครับตัวเลขไปบวกลบคูณหารนะครับก็จะมีหลักหน่วยนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับในรอบเฉพาะกิจหลักหน่วยบนนะครับในรอบเฉพาะกิจหน่วยล่างรอบเฉพาะกิจแล้วก็มีหลัก10ล่างนะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับในรอบพิเศษ แล้วก็มีหลักหน่วยล่างนะครับในรอบปกติแล้วก็มีหลัก หน่วยบนนะครับในรอบปกติแล้วก็มีแค่หลักหน่วยนะครับล่างในรอบ VIP นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่30นะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมตัวเลขในตารางนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสามารถชื่นชมได้เลยนะครับสำหรับเลขเด่นเม็ดเดียวนะครับผมวันนี้อยู่ที่9รูด9นะครับผม สูตรคำนวณของเราได้อยู่ที่9นะครับสำหรับเน้นรอบนะครับก็จะมี3 1 9 1 8 1แล้วก็01นะครับ31คือตัวเด่นนะครับผม91คือตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม31 91คือตัวเด่น81กับ01คือตัวรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์สำหรับเด่น1นะครับ สำหรับในรอบปกตินะครับอยู่ที่9เหมือนเดิมนะครับมี90มี91 49แล้วก็92นะครับตัวเด่นก็เป็น90กับ91นะครับ49กับ29นะครับรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวในรอบ VIP นะครับได้อยู่ที่3ก็จะมี73 34 03แล้วก็31นะครับตัวเด่นก็เป็น73แล้วก็34นะครับ03กับ31ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี11 99แล้วก็33นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ3ตัวรอบพิเศษนะครับมี31 331นะครับแล้วก็991นะครับ991คือตัวเด่นนะครับ331ลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ตัวรอบพิเศษหรือว่าน้อยรัฐบาลนะครับได้990นะครับกับ791นะครับตัวเด่นนะครับผม791นะครับ สำหรับ VIP ของเรานะครับได้733นะครับแล้วก็534นะครับ534คือตัวเด่นนะครับ733ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับตัวเลขแนวทางนะครับที่วงกลมไว้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชอบตัวเลขที่แอดมินนะครับผมตีมาให้นะครับก็สามารถเลือกเลขในตารางได้เลยนะครับผมเป็นสูตรคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC พี่น้อง